รายการต่อไปนี้เหมาะสำหรับผู้ชมที่มีอายุ สิบสาม ปีขึ้นไป อาจมีภาพเสียงหรือเนื้อหาที่ต้องใช้วิจารณญาณในการรับชม ผู้ชมที่มีอายุน้อยกว่า สิบสาม ปีควรได้รับคำแนะนำ
แต่ทำไมอะไรที่มันเกี่ยวกับความรัก ชอบทำให้เราหนักอกและหนักใจ สงสัยว่าต้องทำความรู้จักสักหน่อยความรัก คงทำใจลำบากหากไม่ยอมเปิดหัวใจให้รู้ว่ารักคืออะไร รักคืออะไร
ร่วมชูรักชูรสโดย สิงห์ คอร์ปอเรชั่น
สวัสดีครับคุณผู้ชมครับ
สวัสดีค่ะต้อนรับเข้าสู่ชูรักชูรสค่ะ
มีคุณผู้หญิงท่านหนึ่งเขียนจดหมายเข้ามานะครับ บอกว่าพอดีเพิ่งจะได้ลอง featuring กับแฟน
ค่ะ
แต่ว่า featuring ไป featuring มาโอ้เดชะบุญ
เกิดอะไรขึ้น
มีเสียงตดครับ
ใครตด
ดัง แปรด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 
โอ้คุณ
แต่พอสังเกตการไปสังเกตการมา
ค่ะ
เสียงตดไม่ได้ออกมาจากรูทวารครับ มันออกมาจากจิมมี่โกะของเธอ
โอ
จิ๋มตดครับ
้ โห
ทำให้หมดความมั่นใจไปเลย มันเกิดขึ้นเพราะอะไร
อ่า
มันเป็นปรากฏการณ์ในรูปแบบไหน
ค่ะ
เดี๋ยววันนี้เราให้ผู้เชี่ยวชาญมาช่วยเคลียร์เรื่องของจิ๋มตดนะครับ
อ๋อแล้วก็วิธีควบคุมกันด้วยนะคะอ่ะอีกเรื่องหนึ่งก็น่าสนใจไม่แพ้กันค่ะคือเราก็จะได้ยินว่าผู้ชายเนี่ยเป็นไส้เลื่อนกันใช่ไหมคะแต่ว่าในสาวๆก็มีเรื่องของไส้เลื่อนด้วยเอ๊ะผู้หญิงเป็นได้ยังไงแปลกดีนะคะเดี๋ยวมาฟังจากคุณหมอค่ะ
ครับผม ครับ
รักคืออะไร
ช่วงรักเลือกได้
ในวันนี้นะคะพวกเราสองคนก็จะมาแนะนำกิจกรรมสไตล์โมโนสุคุริของคณะบริหารธุรกิจ สถาบันเทคโนโลยีไทย-ญี่ปุ่นค่ะ ที่เห็นกันตรงนี้นะคะ เรียกว่า House Project นะคะ หรือว่าโครงการธุรกิจจำลองของสาขาการจัดการธุรกิจระหว่างประเทศ ไอ บี และการจัดการธุรกิจระดับโลก จี บี เอ็ม ค่ะ โดยจะให้นักศึกษาตั้งแต่ชั้นปีที่ หนึ่ง ถึงปีที่ สี่ นะคะ มาทำงานร่วมกันคล้ายๆบ้านในแฮร์รี่พอตเตอร์ค่ะทำต่อไปเรื่อยๆ ไม่มีวันจบนะคะ เพื่อให้นักศึกษาเนี่ยได้แก้ไขปัญหาธุรกิจจริงๆ และธุรกิจก็มีการเติบโตจริง
นอกจากนี้ยังมีกิจกรรมของหลักสูตรบริหารธุรกิจญี่ปุ่น ซึ่งเป็นหลักสูตรเดียวในประเทศไทย ที่มีการเรียนการสอนภาษาญี่ปุ่นธุรกิจ และบริหารธุรกิจควบคู่กัน
เป็นตัว original product ค่ะ จะมี สี่ กลิ่น
โดยหลักสูตรพิเศษที่จะจัดขึ้นนะคะ ก็จะมีโครงการผู้ประกอบการรุ่นเยาว์และโครงการนำเสนอแผนการตลาดเป็นภาษาญี่ปุ่นค่ะ โครงการผู้ประกอบการรุ่นเยาว์ Junior Entrepreneur หรือ เจ อี เนี่ยเป็นโครงการที่เปิดโอกาสให้นักศึกษาเนี่ยนำความรู้ที่ได้เรียนมามาตั้งบริษัทจำลอง โดยมีอาจารย์ที่ปรึกษาเนี่ยคอยให้คำปรึกษาตลอดทั้งโครงการค่ะ ก็คือเป็นโครงการที่ให้นักศึกษาเนี่ยออกแบบผลิตภัณฑ์ใหม่ โดยที่ไม่มีมาก่อน โดยใช้นวัตกรรมที่มีอยู่แล้ว หรือไม่มีอยู่ แต่มีความเป็นไปได้ว่าจะสามารถทำได้จริงเนี่ยมานำเสนอเป็นภาษาญี่ปุ่นค่ะ
มาซื้อกันเยอะนะครับ
สวัสดีครับน้องๆครับ
สวัสดีค่ะ
น้องๆจากมหาวิทยาลัยอะไรครับ อีกหนึ่งท่านที่ขาดไม่ได้คือกูรูรักประจำรายการของเรานะครับ คุณหมอพันศักดิ์สุกโรจน์คุณหมอสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
พูดถึงเรื่องการจีบกันค่ะ
ปี สองพันยี่สิบเอ็ด ถ้าผู้หญิงจีบผู้ชายก่อนคิดว่าเหมาะไหม
รุ่นผมผมยังโดนจีบก่อนเลย
ค่ะ
จีบไปแล้วครับ
เขาจีบให้เขียนการบ้านแทน
อ๋อ
ถามก่อนว่าสเปคหนุ่มของน้องเอ๋ยเป็นยังไงบ้าง
เอ่อลุกดูสะอาด
อ๋อดูสะอาดนะครับมียังไงอีก
อย่าเปรี้ยวนะคะ
ก็ดูดีฉลาด
อ๋ออย่างนี้พี่ค้าวไม่ได้เลยดิ นี่ไม่ได้เลยเหรอ ปี สองพันยี่สิบเอ็ด แล้ว ทุกวันนี้ผู้หญิงสามารถจีบผู้ชายได้หรือยัง
ได้ค่ะ
ไอ้อย่างน้องเอ๋ยเนี่ยเคยจีบหนุ่มมาก่อนไหม
เคย
เฮ้ยไหนเราเล่าประสบการณ์ให้หน่อยว่าตอนเราเรามีเทคนิคอะไรยังไงบ้าง
ก็แค่สบตาค่ะแล้วเราก็ได้เลย
จริงเหรอ
เดี๋ยวนะ
อ่าแป๊บนึงนะ
การจีบไม่ต้องพูดสักคำ
สบตาแล้วได้เลย เราส่งสายตาแล้วถ้าเขามองตาเรา
เขาก็เดินตามเกมเรา
ก็ก็คือเราเราก็คือแบบมันก็ส่งส่งซิกใช่ไหมส่งซิกสมมติเขามองตาแล้วปั๊บเราทำไงเราหลบสายตาหรือเราสู้สายตา
สู้ค่ะ
แล้วเราก็ยิ้มยิ้มให้แล้วเขาเดินมาหาเราเลย อ๋อสมัยนี้สมัยนี้คือเรียกว่าแค่ส่งซิกนี่ก็เรียกว่าเป็นการจีบกันแล้วเหรอเนี่ย ได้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 ผู้หญิงขี้เขินขี้อายแบบเนี้ยกล้าจีบผู้ชายไหม
ก็นิดหน่อยค่ะ
ไอ้ ขนาดเป็นผู้หญิงขี้เขินขี้อายยังจีบหนุ่มเป็นเหรอแต่ละคนก็จะมี step ที่แตกต่างกันนะคุณผู้ชม ของโมนาเนี่ยมี step ยังไงบ้าง
ก็ เออสะกิดเพื่อนให้ไปขอเฟซเขาให้
อ๋อเหรอ อยากรู้เวลาเขาคุยกันเขาคุยยังไงแล้วเวลาเขาไปขอไลน์หนุ่มแล้วครับ step มันเป็นยังไงแล้วก็สุดท้ายแล้วหนุ่มๆเขาจะให้ไม่ให้หรือยังไงพี่อยากแบบว่าสถานการณ์เป็นจริงแล้วเราก็ตามตาม feeling เลยตาม feeling ให้ก็ให้ไม่ให้ก็เออตามเรียกว่าการพูดคุยกัน
วิที่ว่าคนนั้นเป๊กเลยอะ
ไหนวะไหนวะ
เออ เออประมาณเก้านาฬิกา
อ๋ออ๋อ step มาอย่างเงี้ย
ก็ได้อยู่นะ
ก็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 ดีนะแต่อืมแต่เขาจะอันนี้เราหรือเปล่าอ่ะ
แล้วมึงจะเอาปะล่ะ
เราไม่กล้าเข้าไปอ่ะ
เออเดี๋ยวกูเข้าให้แต่มึงเลี้ยงหนมด้วยนะ
เออได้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 
โอเค
ดิวเว้ยดิวดิวมามา ดิวอืมโอเคเก้านาฬิกานะอย่าลืม
คุณพี่ขา
เออนี่ขอให้เพื่อนเลยจะกินเองครับ ถ้าขึ้นเสียงสองเบอร์นี้
ดูท่าจะเสร็จเพื่อนนะคะ
คุณพี่ขา โอ้ เพื่อนนี่ไม่น่าไว้วางใจเลยนะเนี่ย
สวัสดีครับ
ชื่ออะไรคะ
ชื่อทีนครับ
พอมีเวลาแป๊บนึงไหมคะ
ได้ครับ
คือเพื่อนเราชอบ
เอา เอาให้เพื่อนจะไปเขินทำไม
เพื่อนเราที่อยู่ตรงนั้นอะชอบแกแล้วเราขอเฟซแกได้ปะ
ได้ครับ
งั้นขอแลกเฟซหน่อยดิ
ได้
อ๋อก็แลกเฟซแลกเฟซ
ที่ว่าเบาๆหน่อย
อย่างพิธีนี้ ถ้าเกิดว่ามีสาวมาจีบเนี่ยพิธีรู้สึกดีไหม
ก็รู้สึกดีครับทำให้เรารู้สึกมั่นใจ
อ๋อ ถึงแม้จะเป็นคนที่เราไม่ชอบเราก็ยังรู้สึกดีอยู่ไหม
ก็รู้สึกดีนะครับ
เคยมีเหตุการณ์ที่สาวๆเดินเข้ามาจีบแล้วได้คบกันบ้างไหมพี่ทีน
ไม่มีเลยครับ
ทุกวันนี้มีสาวมาจีบบ้างไหม
ก็มีนะครับ
อ่าโสดอยู่เปล่า
โสดครับ
อ่า เคยเจอผู้หญิงจีบแรงไหม
จีบแรงๆเหรอครับ
ใช่แบบว่า
เคยครับแบบโดนลากไว้
โดนลากไปเลยเหรอ
นะครับแบบมีเพื่อนอยากขอเฟซเขาก็ลากผมไปเลย
อ๋อเหรอแล้วอย่างนั้นเรารู้สึกโอเคอยู่ไหมหรือเราอย่างนั้นคือมากเกินไปหรือยังไง
ก็มันก็มากไปนิดนึง
อ๋อจะน่าจะเยอะไปหน่อยก็คือถ้าเกิดว่าสำหรับผู้ชายเนี่ยเราคิดว่า มา step ไหนพี่ทีนคิดว่าอ่ากำลังสวยกำลังดี
อ่าก็มาขอเฟซขอ ไอ จี หรือว่าทักทายกันปกติก่อนก็ได้ครับแล้วก็ค่อยหลังจากนั้นค่อยไปว่ากัน
เออขยายความคำว่าค่อยไปว่ากันหน่อยครับพี่ทีน
พัฒนาความสัมพันธ์ต่อครับ
ในเชิงในเชิงไหนครับผม
ก็อาจจะเป็นคนคุยกันก่อน
อ๋อแล้วหลังจากนั้นล่ะครับ
<laughs>
ปี สองพันยี่สิบเอ็ด แล้ว คิดยังไงกับเรื่องผู้หญิงจีบผู้ชายก่อนค่ะ ใครคิดว่าเป็นเรื่องที่โอเคเหมาะสม
ยกมือ
ผู้หญิงจีบผู้ชายก่อนก็ได้
ปี สองพันยี่สิบเอ็ด ผู้หญิงจีบก่อนเหมาะสมไหม น้องๆลงความเห็นว่า เหมาะสม ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยครับ Love Tutor
ถ้ารุ่นโบราณเลยนะเธอดูนิยายจากจักรวงศ์สิภูมิ
ครับ
ผู้หญิงก็จีบผู้ชาย
อ๋อครับ
ถ้าผู้ชายเป็นเจ้าชายอะไรอย่างเงี้ยนะ
อ๋อครับ
เออหรือถ้าเกิดดูในหนังฝรั่งฝรั่งก็มีทั้งนั้นอ่ะถ้าที่จริงแล้วเนี่ยใครจะจีบใครเนี่ยมันไม่ใช่เรื่องผิดเรื่องบาปเรื่องคิดร้ายหรือเรื่องอะไรทั้งหลายนะครับเหมาะสมไหม อันนี้ก็สำคัญมาก คำว่าเหมาะสมเหมาะสมกับอะไร เหมาะสมกับวัฒนธรรม ถ้าเกิดผู้หญิงไปชวนผู้ชายมีเซ็กเลยกลางถนนเนี่ยผมว่ามันก็ไม่เหมาะสมนะ
แรงไปนะ
เออมันแรงอย่างไงก็รับไม่ได้ใครๆก็คงรับไม่ได้แต่ถ้าเกิดฉันชอบเขาอะ ฉันก็มีสิทธิ์ที่จะไปบอกส่วนไอ้เทคนิคจะบอกยังไงมันคือเป็นเรื่องของฉันน่ะ ใช่ไหมถ้าจะให้ฟันธงอะ มันก็โอเคแหละแต่วิธีการเนี่ยมันสำคัญแหมตะกี้เนี่ยมีส่งเพื่อนไปขอเฟซบ้างอะไรบ้างนะ
อืม
ฉะนั้น ถามว่าทำไม ผู้หญิงนี่เทคนิคเยอะไหมพี่ภูมิ
เยอะครับคุณหมอ
มันดูไม่ค่อยออกใช่ไหม
โหเนียนฮะ
มันเนียนน่ะใช่ไหมครับตกลงถามน้อยสักทีครับผู้หญิงผู้ชายใครเจ้าชู้กัน ใครว่าผู้หญิงเจ้าชู้กว่ายกมือสิครับ
ใครคิดผู้หญิงเจ้าชู้กว่ายกมือสิ เออผู้หญิงยังอยากจะยกเองเลย
ใครว่าผู้ชายเจ้าชู้กว่ายกมือสิ
<laughs> ใครคิดผู้ชายเจ้าชู้กว่า
และใครว่ามันก็พอๆกันแหละ เออเห็นไหมแม่ผมชอบเด็กรุ่นใหม่จริงๆนะ
อ่า
น้องๆเนี่ยน่ารักใช่ไหมเขาจริงใจ มันก็เท่ากันทั้งนั้นนะผู้ชายกับผู้หญิงถูกไหมครับแล้วผู้ชายจะจีบผู้หญิงก่อนแล้วผู้หญิงจะจีบผู้ชายก่อนเนี่ยมันก็ขึ้นอยู่กับวัฒนธรรมหรือสังคมในแต่ละยุคเพียงแต่ว่าใครจะทำเนียนกว่าผมตอบได้เลยผู้หญิงเนียนกว่าเยอะใช่ไหมครับเพราะฉะนั้นผู้หญิงบางทีไอ้จีบเนี่ยนะบางทีเขาจีบให้เราทำการบ้านให้มั่งจีบให้เราไปส่งบ้าง
อืม ครับ
จริงๆเขาอาจจะชอบเราก็ได้นะ
อ่า
เออพอเราไปเรื่อยๆเราก็ตกหลุมอ่ะ
อ่า
ใช่ไหมแต่ส่วนเราจะกระโดดขึ้นไปจากหลุมเพราะมีคนอื่นฉุดไปก็อีกเรื่องหนึ่งเออเพราะฉะนั้นน้องๆครับมันไม่ได้เป็นเรื่องผิดบาปเพราะว่าอีกคนเขาจะรับหรือไม่รับมันเรื่องของเขาใช่ไหม
ครับ อ่า
ถูกไหมครับเรามีสิทธิ์ที่จะนำเสนอแต่วิธีการนำเสนอก็นำเสนอแบบน่ารักเป็นที่ยอมรับและก็รอบคอบหน่อยกันแล้วกันโดยเฉพาะวิธีที่ผมบอกให้เลยนะอย่าส่งเพื่อนไปเลยเนี่ยเห็นมาเยอะแล้วเพื่อนเอาไปทั้งนั้นครับ นะจะลุยลุยเองไปเลยนะเอาให้มันน่ารักน่ารักพอในเรื่องจีบ
โอเคขอเสียงปรบมือให้คุณหมอพันธ์ศักดิ์สุขเลิศด้วยนะครับ
รักคืออะไร
ช่วงติวรักเต็มร้อย
ได้เวลาของติวรักเต็มร้อยค่ะ คืนนี้มาติวกันเต็มที่เลยนะคะ กับสูตินรีแพทย์คนเก่งของเราค่ะ แพทย์หญิงชัญวลีศรีสุโขคุณหมอวิว สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะน้องโน้ตค่ะสวัสดีค่ะน้อง
คุณหมอสวัสดีครับ
ค่ะ
ภูมิค่ะ สวัสดีค่ะ
มาเริ่มที่คำถามแรกกันเลยนะคะคุณผู้หญิงท่านนี้ค่ะ
ค่ะ
ถามมานะคะ บอกว่าดิฉันอายุ สามสิบสอง ปี เป็นไส้เลื่อนค่ะกำลังจะตัดสินใจผ่าเร็วๆนี้นะคะ อาการรู้สึกปวดหน่วงๆจุกๆ แล้วก็มีปูดบางครั้งบริเวณหัวหน่าวแถบซ้ายค่ะ คุณหมอบอกว่าเป็นได้ทุกเพศทุกวัย การรักษาคือต้องผ่าตัดอย่างเดียวค่ะ ถามมาว่าผู้หญิงก็เป็นได้ด้วยเหรอคะ เรื่องของไส้เลื่อนเนี่ยนะคะ หรือว่าจะเป็นโรคอื่นได้หรือเปล่า ต้องพบหมอที่อื่นดูไหมคะ อีกอย่างต้องเตรียมตัวยังไง เจ็บมากไหมคะ ดมยาสลบหรือบล็อกหลังคะ แล้วแบบไหนมันดีกว่ากันคะคุณหมอ แล้วก็ใช้สิทธิ์บัตรทองได้ไหมคะ
โอ้ค่ะไส้เลื่อนก็เกิดในผู้หญิงได้นะคะเกิดในผู้ชายได้ตรงขาหนีบเราค่ะ
ค่ะ ค่ะ
มันมีรูอยู่มีช่องทางที่ต่อจากช่องท้อง
ครับ
ฉะนั้นในตอนเด็กๆเนี่ยรูนี้ไม่ปิด
ครับ
ก็จะเกิดไส้นะคะเลื่อนเข้ามาตามทางขาหนีบในผู้ชายจะลงมาที่ลูกอัณฑะ
ครับ
ในผู้หญิงจะลงมาที่แคมใหญ่
อืม
ก็จะเห็นก้อนนูนๆนะคะทีนี้ไอ้ตัวไส้เลื่อนเนี่ยนะคะส่วนใหญ่เนี่ยมันจะไม่อันตรายคือรูมันเล็กมันจะเห็นก้อนโผล่ผุบโผล่ผุบ
ค่ะ
ครับ
นะคะแล้วก็ส่วนใหญ่เป็นไขมันก็คือเป็นเป็นไขมันในช่องท้องนะคะที่อยู่กับลำไส้แต่ถ้าเป็นไส้เลื่อนจริง
ครับ อืม
ก็คือไส้ออกมาแล้วไม่ผลุบอันนี้ไส้จะเน่า
อืม
แต่ผู้หญิงเกิดน้อยกว่าผู้ชาย
ครับ
นะคะอาจจะผู้ชายใช้แรงเยอะมันถ้ามีรูเล็กๆมันจะขยายเป็นรูใหญ่ได้นะคะสรุปถ้าเป็นน้อยๆก็ไม่ต้องทำอะไรนะรัดไว้นะคะใส่กางเกงรัดๆไว้มันก็ไม่ออกสเตย์
กางเกงแบบสเตย์อย่างเงี้ยนะคะ
ใช่สเตย์นะคะก็คือไม่ต้องทำอะไรถ้าไม่เจ็บไม่ปวดมันโผล่มาเป็นบางครั้งนะคะที่สองอย่าผอมมาก
ค่ะ
คนไข้ที่มานั้นผอมเยอะมาก
โอ
โอ้ไม่งั้น้ไม่มีปัญหาเราสองคนไม่มีปัญหาแน่นอนคุณ
นะคะ
ค่ะ
น็อต
เราดูแลตัวเองด้วยกันไม่ผอมมาก ยังไงคะคุณหมอ
ฉะนั้นต้องกินอาหารโปรตีนมั่งนะคะเพื่อไม่ให้ผอมมากผอมมากนี่มันก็อ่อนแอรูเนี่ยมันก็ทำให้มันออกมาแล้วก็แข็งแรงหน่อยหนึ่งนะคะสามอย่ายกหนัก
อืม ค่ะ
นะคะถ้ายกหนักมากนะคะก็อาจจะเกิดมันโผล่มาเยอะข้อสี่ก็มันเลือดอยู่เรื่อยเลยเรากลัวอันตรายเราก็ไปผ่าตัดปิด
เอาเราเรา
ค่ะ
ปิดรูไปนะคะที่การผ่าตัดนี่ไม่ค่อยอันตรายมากนะคะถ้าเรายังเป็นวัยรุ่นหรืออายุไม่มากนะคะเพราะมันอยู่นอกช่องท้อง
ครับ
แล้วก็ผ่าตัดตรงขาหนีบนะคะก็ทำได้หมดค่ะ
ต้องดมดมยาหรือว่า
บล็อกหลังก็ได้ ใช่ใช่บล็อกหลังก็ได้ดมยาสลบส่วนใหญ่บล็อกหลังเพราะว่ามันเป็นการผ่าตัดที่ไม่ต้องเข้าช่องท้อง
แล้วถ้าเกิดว่าเราไปผ่าตัดเราสามารถใช้สิทธิ์บัตรทองได้ไหมครับ
ใช้สิทธิ์ได้ค่ะเพราะนี่เป็นโรค
อ่าโอเค
นะคะไม่ใช่เป็นโรคทำตัวเองนะคะเป็นโรคที่มันเกิดขึ้นมาเองนะคะ
ค่ะ
คำถามต่อไปนะคุณหมอครับคุณหมอคะดิฉันเป็นไทรอยด์เพิ่งจะรู้ตัวมาเมื่อปีสองปีที่ผ่านมานี่เอง ดิฉันรู้สึกว่าความต้องการทางเพศมันลดลง จะแทบแบบว่าไม่เหลือเลยค่ะ
อืม
สงสารสามีมาก
รู้สึกเสียงเน้นมากเลยนะคะ
ไม่เหลือ
มันจะเกี่ยวกับการเป็นไทรอยด์ไหมคะ
ค่ะ
แล้วก็ตอนนี้เนี่ยน้ำหนักลดลงมามากเลยค่ะเหนื่อยง่ายแต่ก็ไม่ผอมนะคะเพราะว่าหุ่นเดิมก็คือเป็นคนเจ้าเนื้ออยู่แล้ว
อืม
อยากมีลูกด้วยค่ะจะแก้ไขไงดีคะอายุสามสิบห้าปี
อืม
โรคที่เกี่ยวข้องกับฮอร์โมนเพศคือโรคไทรอยด์
ครับ
ค่ะ
เพราะว่าเนื่องจากโครงสร้างของฮอร์โมนไทรอยด์ที่สั่งมาจากสมองเนี่ยมันมีโครงสร้างเหมือนฮอร์โมนเพศ
อืม
ดังนั้นเวลาเราเป็นฮอร์โมนไทรอยด์สูง
ค่ะ
ฮอร์โมนเพศเราจะสูงด้วยนะคะหรือเป็นฮอร์โมนไทรอยด์ต่ำ
อืม
ฮอร์โมนเพศเราอาจจะต่ำด้วยหรือสูงด้วยก็ได้แล้วแต่ว่ามันไปเกี่ยวข้องกันยังไงนะคะสรุปว่าเมื่อไหร่เป็นโรคฮอร์โมนของไทรอยด์ไม่ว่าต่ำหรือสูงประจำเดือนเพี้ยนค่ะ
ครับ
เช่นมามากมานานหรือหายไปเลย
ค่ะ อืม
ดังนั้นเป็นโรคไทรอยด์นึ่งเกี่ยวข้องกับฮอร์โมนเพศประเด็นที่หนึ่งข้อสองโรคไทรอยด์เองทำให้ชีวิตไม่สุขสบาย
ค่ะ
เช่นไทรอยด์เป็นพิษแล้วก็สั่นเออหลายคนนี่มาหาชมลีเนี่ยมาด้วย เนี่ย
อ๋อ
เออชมลี จริงคือชมลีก็สั่นนะเออก็มันมีอาการสั่นผอมลงเหนื่อยง่ายและก็ถ่ายบ่อย
ค่ะ
นะคะเป็นอาการของไทรอยด์เป็นพิษ
อืม
ทีนี้ก็ใจสั่นแล้วก็ใจสั่นเราจับชีพจรก็เกินร้อยนะคะแล้วก็หิว
ค่ะ อืม
หิวบ่อยถ่ายบ่อยนะคะอันนี้คือไทรอยด์เป็นพิษก็ใช้วิธีเจาะเลือดดูอีกอันนึงคือไทรอยด์ต่ำ
ค่ะ
ไทรอยด์ต่ำนี่ก็นอนแบบตรงข้ามกันนอนตัวบวมนะคะเชื่องช้าคิดช้าอะไรเงี้ยค่ะ
อืม
สรุปว่าทั้งสองไทรอยด์เนี่ยมีปัญหากับฮอร์โมนเพศนะคะทำให้ประจำเดือนไม่ปกติทำให้อารมณ์เพศ คือทั้งจากฮอร์โมนเพศที่มันลดหรือเปลี่ยนแปลงไปรวมถึงโรคที่มันเป็น
อืม
นะคะอย่างเช่นไทรอยด์ต่ำเชื่องช้านี่ก็ต้องคิดอะไรแล้วก็แบบเพลียนอนแทนทั้งวัน
ค่ะ
ก็แน่นอนอารมณ์ทางเพศลด
อืม
แล้วเนื่องจากมันสองอันนี้มันเกี่ยวข้องกันมีลูกยากเมื่อกี้เราบอกว่าเกี่ยวข้องกับฮอร์โมนเพศไข่ไม่ตกค่ะ
อ๋อ
ก็คือเป็นโรคไทรอยด์เนี่ยไข่มักจะไม่ตก
ค่ะ
แต่หลังจากรักษาแล้วนะคะจะท้องได้หรือบางคนก็ท้องในระหว่างรักษาซึ่งจะเกิดอันตรายขึ้นถ้าไทรอยด์ต่ำมีลูกก็เป็นเอ๋อไทรอยด์สูงมีลูกก็ตัวเล็กหรือเสียชีวิตในครรภ์
อืม
อืม
ทั้งสองไทรอยด์เนี่ยมีปัญหากับการตั้งครรภ์นะคะก็สรุปว่าถ้าเป็นไทรอยด์ก็ต้องไปรักษานะคะปัญหาคือไม่มีอารมณ์ทางเพศ
ค่ะ
ส่วนใหญ่ถ้าอาการดีแล้วก็จะกลับมาปกติก็คือไทรอยด์ดีแล้วนะคะ
อืม เอาละครับอีกคำถามนะครับคุณหมอครับ อันนี้น่าสนใจมากครับผม
ค่ะ
คบกับแฟนมามากกว่า สองถึงสาม เดือนหลังจากนั้นมีอาการจิ๋มตด
อืม
ขึ้นมาขณะที่เรากำลังมีอะไรกันอยู่
ค่ะ
คือมันอายค่ะคุณหมอ ทำกิจกรรมเกือบจะหยุดชะงักเลยค่ะ
อืม
ยังดีค่ะแฟนไม่ว่าอะไร
อืม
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 แต่มันทำให้ดิฉันเนี่ยเสียความมั่นใจค่ะ
อืม
แล้วไม่รู้จะอธิบายให้เขาเข้าใจยังไงตอนนี้อายุสามสิบสามปีแล้วยังไม่ได้แต่งงานกันค่ะ
ค่ะ
หรือว่าช่องคลอดหนูหลวมคะ
อืม
โอ๊ย
อืม
ก็รุ่มใจค่ะคุณหมอ
อ๋อ
เบื้องลึกหรือเบื้องหลังที่กังวลใจคือกังวลใจว่าจิ๋มหลวม
อื ม
ไม่ได้กังวลใจเรื่องเสียงนะคะเนื่องจากมันมีแค่เสียงไม่มีกลิ่น
อืม อืม
นะคะ
อ๋อ
ก็มันก็ไม่น่าอายเท่าไหร่นะคะ
ครับ
ค่ะ
อาจจะเข้าจังหวะหรือว่าอะไรไปอย่างนั้นก็ไม่ไม่เป็นไรแต่กังวลใจคือความหลวม
ครับ
ช่องคลอดหลวมไปไหมอย่างเงี้ยเหรอคะ
ใช่ใช่แล้วเขาก็กังวลใจว่าแฟนจะคิดต่อคือผู้หญิงเนี่ยเป็นคนคิดมาก
อ่า
อืม
ค่ะ
นะคะไม่ค่อยคิดแค่นี้เรามันจะไปเลยแฟนจะคิดว่าเราเคยมีแฟนไหม
อืม
อ
แฟนจะคิดนอกืใจไหมเขานี่ไปกัน
ม
อืม
ใหญ่หรือของเราไม่
เสียความมั่นใจเสียอารมณ์ไม่มี
ใช่หรือเราไม่กระชับนะอ่ะคราวนี้ไปกันใหญ่เลยนะคะ
อืม
เลยเถิด
ใช่นะคะก็สรุปว่าจิ๋มตดนี้นะคะ มันจะต้องมีการบีบรัดเอาลมเข้าไป
ครับ
ก็คือดันลมเข้าไปแล้วก็เป่าลมออกมา
ค่ะ
ครับ
สรุปว่าการที่มีเสียงนี่เป็นเรื่องธรรมดานะคะหรือแม้แต่ผู้หญิงบางคนที่ฟิตมากนะคะ
อืม
คนที่ออกกำลังกายโยคะบางท่าเนี่ยเขาสามารถดูดแล้วก็เป่าปุ๊ดปุ๊ดออกมาด้วยนะ
อืม
โอ้โห
ทำท่าก็ปุ๊ดปุ๊ดเนี่ยนะคะเออซึ่งมันก็
แฟรดครับคุณหมอแฟรด
มันไม่ฉันไม่แน่ใจเสียงนะชมรีไม่แน่ใจว่าคุณภูมิไปได้ยินที่ไหนมันแฟดแฟดเนี่ยนะ มันเหมือนจะตดมาก
ต้องลองถามแถวๆนี้ด้วยครับ
คุณต้อง คุณอย่าฟังแต่เสียงคุณต้องสังเกตอย่างอื่นด้วยนะ
ต้องต้องถามแถวๆนี้นะครับ
เออฉันไม่แน่ใจว่ามันตดมากกว่า
น่าจะออกแนวปูดครับ
อ่าโอเคค่ะตกลงก็แฟดก็แฟดนะคะก็สรุปว่าข้อที่หนึ่งจิ๋มตดไม่มีอันตรายนะคะอันที่สองก็คือถ้าเรากังวลใจว่าเราจะมีเสียงในขณะที่มีเพศสัมพันธ์แนะนำให้ขมิบ
อืม
การขมิบนี่ลมมันเข้าไม่ได้นะคะขั้นหนึ่งขมิบขณะที่มีเพศสัมพันธ์ลมไม่เข้านะคะ
อืม
เสียวกันด้วย
ใช่แล้วจะเพิ่มนะคะเพิ่ม
อรรถรส
ความกระชับนะคะอันที่หนึ่งก็คือขมิบนะคะอันที่สองท่วงท่า
ค่ะ
นะคะท่าที่อัดลมเข้านั่นคือฝ่ายชายนะคะอยู่ด้านหลังหรืออัดท่าด็อกกี้อะไรพวกนี้จะอัดลมเลย
อืม
นะคะอัดลมพวกนี้ก็จะลมก็ต้องโดนดันออกมานะคะฉะนั้นบางท่าเนี่ยจะไม่อัดลมนะคะไม่อัดลมเช่นฝ่ายชายอยู่ด้านบนอาจจะอัดไม่ค่อยไม่ค่อยลงเท่าไหร่นะคะ
อืม ครับ
ค่ะ
อันนี้ก็สรุปว่าท่วงท่าที่เลือกนะคะถ้าเราเห็นท่านี้แล้วมีลมออกเราก็เปลี่ยนท่านะคะส่วนประเด็นอีกประเด็นหนึ่งก็คือบางทีมีตกขาวเยอะก็คือเหมือนกับหลวมนะคะจะมีช่องที่ลมเข้าไปได้
อืม
ถ้ามันมีจิ๋มตดอยู่เรื่อยเนี่ยก็ไปตรวจดู
ครับ
ว่าคุณมีการตกขาวไหมแต่ถามว่าเพราะมันหลวมไหม ไม่ค่อยค่ะ
ค่ะ
นะคะไม่ค่อยถ้ามันหลวมจริงเนี่ยส่วนใหญ่ลมไม่เข้าไม่ออกแล้วค่ะมันก็ไม่ไปตดคือการจะตดออกมาเนี่ยมันต้องมีกล้ามเนื้อปุ๊บออกมามันถึงไม่ได้ยินเสียง
อืม ค่ะ
ถ้ามีลมเข้าลมออกไม่มีการบีบไม่มีลมผ่านที่แคบ
อืม
มันก็ไม่มีเสียง
ต้องขอบคุณกูรูรักประจำรายการด้วยนะครับแพทย์หญิงชัญวลีศรีสุโขขอบคุณมากครับคุณหมอครับ
ขอบพระคุณค่ะคุณหมอ
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
สำหรับคุณผู้ชมนะคะใครที่มีปัญหาเรื่องรักเรื่องเพศค่ะส่งมาได้ทุกๆคำถามเลยนะคะในทุกๆช่องทางของชูรักชูรสค่ะ
วันนี้ก็หมดเวลาแล้วนะครับเจอกันใหม่พฤหัสบดีหน้าทางช่อง
ค่ะ
สาม กด สามสิบสาม นะครับกับรายการชูรักชูรสครับ
กู๊ดไนท์ราตรีสวัสดิ์สวัสดีค่ะ
ผู้ชายผู้หญิงสมัยใหม่โอ้ช่างหลากหลายไม่กล้าเดา
สำหรับก้าวอ่ะความรักในวัยเรียนก็มีได้ แต่ว่าสิ่งสำคัญอย่าลืมนะครับ ทุกคนอย่าลืมตั้งใจเรียน แล้วก็ เอาเรื่องเรียนไว้ก่อนเป็นอันดับแรกนะครับ ส่วนความรักก็เป็นส่วนเล็กๆที่จะมาเติมกำลังใจให้กันแล้วกันนะครับ
รักคืออะไร